สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toys and Review นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัวหุ่นยนต์ตัวสุดท้ายในเซต3สหายของหุ่นทคคิวเจอร์แล้วล่ะครับ นั่นก็คือหุ่น Build DaiOh นั่นเอง ในส่วนของหุ่น Build DaiOh นะครับ ก็ต้องเรียนกันตามตรงว่าในบรรดาแก๊ง3สหายของทคคิวเจอร์ไม่ว่าจะเป็นทคคิวโอดีเซลโอแล้วก็ Build DaiOh เจ้าหุ่นตัวนี้มีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงที่สุดนะครับ เนื่องจากปกติแล้วเจ้าตัวตรงนี้มันจะหายากหน่อยนะครับ หมายถึงว่าถ้าหาในมือ2นะส่วนใหญ่แล้ว Build DaiOh ก็จะขายโดยที่ไม่มีเขานะครับ และเขาก็จะขายแยกแพงมากๆ ดังนั้นพอเราได้มาในสภาพครบแบบนี้ราคามันก็เลยสูงกว่าหุ่นพี่ๆก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็แพงกว่ากันไม่กี่ร้อยนะครับ อย่างเจ้าตัว ทคคิวโอหรือ Diesel O ก็จะมีราคาไม่เกิน 500 บาท แต่เจ้าหุ่น Build DaiOh ในสภาพของครบก็อาจจะเกิน 500 บาท แต่ไม่เกิน 1,000 บาทอย่างแน่นอนครับ ซึ่งเจ้าตัวลูกเล่นของเจ้าตัว Build DaiOh นั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับผม และนี่ก็คือหน้าตาของ Build เลชะนะครับ ก็เป็นรถไฟแบบมากันตรงๆคันแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเจ้าตัวเนี้ยแปลงเป็นหุ่นได้ง่ายและไวมากๆครับ เช่นเดิมครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในส่วนของเจ้าตัว Build เลชะก่อนนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง เช่นเดิมครับก็แยกออกมาได้ แต่เจ้าหุ่นตัวนี้สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เจ๋งใช่ไหมล่ะ ซึ่งเจ้าตัว DX Build เลชะที่แถมมากับเจ้าตัว Applicanger หรืออุปกรณ์แปลงร่างของโทคิวโรคุโกะไม่สามารถที่จะแยกออกมาแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็แยกออกมาได้เช่นกัน ตรงนี้ก็จะมี สลักให้ดึงเป็นที่จับนะครับ ซึ่งมันจะเอาไปจับอะไรเดี๋ยวรู้กันครับ ส่วนขาตรงนี้ก็ถอดออกมาได้นะครับ มันก็จะเป็นข้อต่อแบบนี้ ข้อต่อแบบนี้เลย ทั้งสองข้างเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ในส่วนของข้างบนก็จะเป็นหัวหุ่นนะครับ ก็บิดได้แบบนี้ บิดได้ 360 องศาเลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นไอ้เจ้าหน้าน็อตเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปแปลงร่างเป็น Build DaiOh กันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยต้องกดตัวนี้นะ ต้องกดตัวนี้เห็นไหม เห็นปุ่มสีส้มไหม ถ้าไม่กดอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าไม่กดขามันก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ ขามันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่กดอ่ะ แต่ถ้ากดขามันจะยืดตรงครับ เห็นไหม แล้วก็ บิดเท้า ออกมาแบบนี้ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ งอเท้าขึ้น ส่วนแขนก็พับลงครับ พับลง และหน้ากากอันหล่อเหลาก็บิดออกมาเรียบร้อยครับ นี่ก็คือ เจ้าตัว Build DaiOh ซึ่งจุดขยับของมันก็จะมี แบบนี้ หมุนแขนได้ 360 องศาเช่นเคยครับ แขนได้สุด สุด ขาก็ ขยับได้ แต่ อย่าไปขยับมันเยอะครับ เดี๋ยวมันจะลงล็อกแล้วก็เสียเวลาเราเปล่าๆนะครับ ก็ขยับเดินหน้าไม่ได้ครับ นี่ก็คือจุดขยับทั้งหมดและลูกเล่นทั้งหมดของเจ้าตัว DX Build DaiOh นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกในเมื่อมันทำมาเป็น 3 สหายแล้ว DCO ก็รวมร่างกับ TOQO เป็น ChoTOQO ได้นะครับ เช่นกันครับเจ้าตัวนี้ก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้รวมร่างกับเจ้าตัว ChoTOQO เป็นโจโจ TOQO นั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องนำหุ่นโจ TOQO มาก่อนนะครับแน่ อย่างเฟี้ยว แล้วผมก็ต้องขอขยับกล้องออกมาให้ห่างจากตัวของ 2 ตัวนี้เพื่อที่จะได้จับภาพได้กว้างขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารวมร่างเป็นโจโจ TOQO หรือซูเปอร์ซูเปอร์ TOQO กันเลยครับผม ไปเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับก็ดึง เจ้า2ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ หุบเท้าลงโดยการดึงสลักตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็กดปุ่มนี้เพื่อยกขาขึ้นครับ กดปุ่มนี้เพื่อยกขาขึ้น แล้วก็เอาลงอีกทีหนึ่งให้มันเป็นแบบนี้ครับผม ให้มันเป็นแบบนี้นะ ในส่วนของส่วนบนนะครับ ก็ดึงรถไฟออกมาทั้งคู่เลย ดึงรถไฟออกมาทั้งคู่ แล้วก็เอาสองคันนี้มาประกบกันแบบนี้นะ ในส่วนของตัวนี้ก็ดึงแขนตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็พับเข้าไปด้านหลังนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีกิ๊บตัวผู้กับกิ๊บตัวเมียอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็หันหน้าเข้าหากันแล้วประกบกันเลย จูบกันเข้าไปก็ประมาณนี้ครับผม นี่คือองค์ประกอบหลักที่เราจะเริ่มเป็น Super Super TOQO หรือโจโจ TOQO นะครับ แล้วก็เรามาเริ่มรวมร่างกันเลย อันดับแรกเราก็เอาเจ้าตัวหุ่นโจ TOQO มา ยืนอยู่บน base ก่อนนะครับ ก็เอาง่ายๆว่ามันจะมีกิ๊บตัวผู้ตรงนี้นะครับ เราก็ เอากิ๊บตัวเมียตรงเท้าของเจ้าตัวโจ TOQO ยืนเข้าไป ขั้นตอนนี้มันค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ ประกอบกันได้สักทีบอกเลยว่าขั้นตอนนี้มันค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะ เนื่องจากเจ้าตัวโจ TOQO มันหนักมากๆนะครับ ดังนั้นการที่เราจะยกหุ่นตัวที่หนักมากๆเข้ามา ยืนบน base นี้โดยที่ต้องหาตัวล็อกนะมันเป็นอะไรที่บรรลัยมากๆครับ อันดับถัดมาก็เอาหัวออกครับผม คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีสลักตรงนี้นะครับให้ดึงสลักตรงนี้แล้วพับหัวมันมาแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีกิฟตัวผู้อยู่ตรงนี้นะครับ เอาไปประกบกันข้างบนเลยเพราะว่าข้างบนมันมีกิฟตัวเมียอยู่นะครับก็ประกอบกันเลยป๊อกนี้ง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็ดึงเขาออก เสร็จแล้วเจ้าตัวรถไฟนี้ก็ดึง สลักตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ ตรงนี้มา เอาดาบออกครับ เอาดาบปักตรงนี้แล้วให้กลับไปถือใหม่เป็นแบบนี้ครับ นี่ โอเคครับแล้วก็เอาหัวกลับไปประกบใหม่นะครับ แล้วเราก็เอาเขาที่ถอดมาเมื่อกี้เป็นหน้ากากนะครับ ประกบไปเลย และนี่คือภาพรวมหลังจากประกอบกันทั้ง3ตัวนะครับบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ใหญ่และสูงและหนักมากๆนะครับผมประกอบไปด้วยแล้วก็ปวดเมื่อยแขนไปด้วยสุดๆนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็เท่มากๆเช่นเดียวกันครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายไปมากๆนะด้วยความว่าหน้ากากอะไรมันก็เท่นะครับแล้วพอมาประกอบด้วยกันอีกอะโอ้โหโคตรฟินครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ DX Build DaiOh แล้วก็ ChoChoTOQOH นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Toys and Review ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวคลิปถัดไปผมจะมารีวิวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย